ช่วงนี้ได้เวลามาอัปเดตประเด็นข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจและการลงทุนกันแล้วนะคะวันนี้อยู่กับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูนค่ะเกาะติดกันที่สถานการณ์การลงทุนในตลาดหุ้นกันก่อนเลยนะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ของความผันผวนซึ่งเราเริ่มต้นสัปดาห์กันด้วยบรรยากาศที่ตลาดหุ้นทั่วโลกทิ้งตัวลงค่อนข้างแรงหลังจากนั้นก็เริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมาอย่างดาวโจนส์นะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีแรงซื้อทำให้ดัชนีดีดกลับขึ้นมาได้บวกไปพันกว่าจุดนะคะสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตลาดกลับมาบวกแบบนี้ก็เป็นเพราะความคาดหวังค่ะนักลงทุนคาดหวังว่าโดนัลด์ทรัมป์นะหรือว่าประธานาธิบดีของสหรัฐจะออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่หลังจากตอนนี้เศรษฐกิจของสหรัฐเองก็กำลังเผชิญนะคะกับแรงกดดันจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่รัฐบาลจะออกมาก็อาจจะรวมไปถึงการปรับลดภาษีเงินเดือนแล้วก็มาตรการเร่งด่วนอื่นๆเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจ นอกจากนั้นแล้วส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามีนักลงทุนบางส่วนเข้ามาช้อนซื้อหุ้นเพื่อเก็งกำไรนะคะหลังจากก่อนหน้านี้ดาวโจนส์ดิ่งลงกว่า 200 จุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหุ้นพลังงานเองก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมาค่ะตามทิศทางราคาน้ำมันที่กลับมาบวกได้แล้วก็หุ้นในกลุ่มธุรกิจเรือสำราญที่เคยถูกกดดันก่อนหน้านี้ก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมาเช่นเดียวกันคาดหวังกับมาตรการในการเยียวยาเศรษฐกิจจากทางฝั่งของรัฐบาลสหรัฐนั่นเอง ส่วนบ้านเรานะคะช่วงนี้คณะรัฐมนตรีก็เร่งประชุมกันค่ะเพื่อที่จะออกมาตรการนะคะหลายขนาดเลยในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เยียวยารวมไปถึง ดูแลประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งมาตรการล่าสุดที่ทางคณะรัฐมนตรีประกาศออกมาก็ออกมาหลากหลายรูปแบบหลากหลายมาตรการนะคะซึ่งดร.อุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบออกมาเป็นชุดเลยค่ะเป็นมาตรการดูแลผลกระทบทางเศรษฐกิจเรียกว่าเป็นระยะที่1เพื่อดูแลภาคส่วนทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนทั่วไปภายใต้หลักการที่ว่าจะต้องเป็นมาตรการที่ทันการตรงเป้าหมายแล้วก็เป็นมาตรการชั่วคราวตามความจำเป็นประกอบไปด้วยมาตรการการเงินสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำอันนี้ก็เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยเตรียมเงินเอาไว้ 150,000 ล้านบาทค่ะเพื่อให้ผู้ประกอบการรายกลางแล้วก็รายย่อยสามารถยื่นกู้ได้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำที่ 2% ระยะเวลา 2 ปีวงเงินไม่เกิน 20 ล้านบาทต่อราย ส่วนมาตรการทางภาษีนะคะก็ประกอบไปด้วยมาตรการคืนภาษีหักณที่จ่ายจาก 3% เหลือ 1.5% โดยจะมีผลตั้งแต่เดือนเมษายน 2563 รอบปีบัญชี 2563 มีมาตรการบรรเทาการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ การคืนเงินประกันค่ามิเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็มีมาตรการช่วยเหลือตลาดทุนโดยให้ผู้ที่ซื้อหน่วยลงทุนของกองทุนรวมเพื่อการออมหรือว่า SSF สามารถนำเงินส่วนนี้ไปหักลดหย่อนในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเพิ่มอีก 200,000 บาทสำหรับการลงทุนในช่วง 1 เมษายนจนถึง 30 มิถุนายนจากเดิมหักลดหย่อนได้ 200,000 บาท โดยอาจจะพิจารณาขยายเวลาอีกหากมีความจำเป็นค่ะซึ่งในมุมของตลาดทุนหรือว่าตลาดหุ้นเองบ้านเรานี่ก็ค่อนข้างผันผวนเหมือนกันนะคุณผู้ชมเปิดสัปดาห์นี้ดัชนีปรับตัวลงค่อนข้างแรงเป็นร้อยจุดแม้ว่าระหว่างทางเมื่อวานนี้จะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาก็ตามแต่เมื่อเข้าไปสำรวจค่ะความเชื่อมั่นของนักลงทุนปรากฏว่าในอนาคตส่วนใหญ่เนี่ยยังคงไม่เชื่อมั่นต่อบรรยากาศของการลงทุนนะคะดัชนียังคงปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดทางสภาธุรกิจตลาดทุนไทยค่ะก็ออกมาเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนเดือนมีนาคมบอกว่าดัชนีความเชื่อมั่นในอีก 3 เดือนข้างหน้าปรับตัวลดลงอยู่ในเกณฑ์ซบเซาเป็นเดือนที่ 2 ติดต่อกันนะคะโดยภาวะเศรษฐกิจในประเทศสถานการณ์การท่องเที่ยวเป็นปัจจัยฉุดความเชื่อมั่นขณะที่นักลงทุนก็คาดหวังกับนโยบายภาครัฐแล้วก็ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนรวมไปถึงนโยบายอัตราดอกเบี้ยของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินที่ถ้าออกมาในลักษณะที่ดีก็จะเป็นปัจจัยหนุนความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้มากที่สุดค่ะนี่ก็เป็นประเด็นและความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจและการลงทุนที่นำมาฝากกันในวันนี้เดี๋ยวช่วงนี้ไปเกาะติดประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อเลยค่ะ